ดีครับ
สวัสดีครับ ผมรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในไฟต์นี้ของเราด้วย
ครับผม
เป็นไงครับ มันรู้สึกว่ามันยากง่ายแต่ประการใดครับ
ก็ยากง่ายยากอยู่ครับ แต่ว่าก็ผมด้วยประสบการณ์และประสบการณ์มวยไทยด้วยครับที่ชกที่ไทยด้วย
อือฮึ
ผมก็มั่นใจมากครับ ไฟต์นี้ฟิตซ้อมอย่างดีเลยครับ ที่จะมาชนะเขาให้ได้นะครับ ชนะน็อกให้ได้ครับ
รู้สึกชากีตัวนี้จะเป็นจะเป็นน้องชายของของมุตตาฟาป่ะ
ใช่ครับเป็นน้องชายเขาครับ
เป็นตัวเราปราบทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ครับ
โอ้โหนี่เขาถ้าเขามีอีกคนนึงจะปราบไหมเนี่ย
<laughs> ถ้ามีก็ชกครับ
อืมอืมเราเริ่มพอเราพอเริ่มต่อยไปแล้วเนี่ย เราเริ่มมาเริ่มมั่นใจเนี่ยตอนไหนครับ
ผมมั่นใจยกแรกครับ ประมาณกลาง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 ๆยกนะครับ ผมเห็นเขาอ่อน
อือฮึ
ผมผมเตะ ผมเตะซ้ายไป แล้วเขาก็วูบวูบนิดหน่อยครับเตะเขาโดนแขนแล้วผมก็ต่อยท้องอีก
อือฮึ
แล้วผมก็รัวรัวอีกนิดหน่อยครับ
อือฮึอือฮึ
เขาก็อ่อนนะครับ พอพอมายกสองผมก็ ผมก็เร่งเลยครับ บี้บี้ขยับขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆครับ พยายามไล่ต้อนน็อกให้ได้ครับ
คือขยี้เลยใช่ไหม
ครับ
ขยี้เลยนะ
ครับ
ก็มันเป็นเหมือนมีสัญญาอะไรบางอย่างบอกแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
โบนัสนี่มันต้องเป็นของเราแน่อือฮึแต่ถ้าเกิดพี่จะถามย้อนกลับไปในในไฟท์ที่แล้วที่เราแพ้กับแมนซิคอฟอะแมนซิคอฟเป็นไงครับไฟท์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
ไฟต์นั้นผมก็เตรียมตัวไม่ค่อยเยอะครับ เตรียมตัวแค่สองอาทิตย์เองครับ
อือฮึ
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ครับไฟต์นั้นครับ ก็
ครับเพราะ
แต่ก็
ครับ
เขาก็ไปโดน ไปโดนหมัดเขา
อือฮึ
หมัดชุดเขาครับ ผมก็
อืม
เลยพ่ายแพ้เขาไปครับ
อืม
แพ้น็อกเขาไป
แต่พอหลังจากกลับมานี่มาประเมินมามาตกผลึกอะไรบางอย่างแล้ว ถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ rematch กับแมนซีคอฟเนี่ย ตัวของรุ่งราวีคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
ผมก็ยินดีครับ ยินดีที่จะได้ชกกับเขาอีกครั้งครับ ถ้าถ้าถ้าได้ชกครับผมก็จะตั้งใจซ้อมหนักกว่าเดิมครับ
อือฮึ
ที่ไปชกไฟต์นั้นผมก็ยังซ้อมไม่ถึงเท่าไหร่ครับ แล้วก็จะไปฟิตมาถ้าถ้าถ้าได้ชกกันครับ
อือฮึคือถ้า rematch คิดว่าน่าจะสู้ไหวน่าจะ
ครับ
น่าจะสู้ให้ดีที่สุดอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
อือฮึแต่วันนี้นี่รู้สึกจะมีคู่ต่อสู้คนหนึ่งใน weight ในพิกัดที่เราชกอยู่นะ
ครับ
นั่นคือเลียมโนแลนโนแลนชกเป็นไงบ้างครับ
ก็เขาชกดีครับ ชกดีครับไฟต์นี้
อือฮึ อือฮึ
เอ่อได้ดูอยู่ครับ
อือฮึอือฮึแล้วกับตั้งเป้า บัลลังก์แชมป์ในพิกัดรุ่นไลท์เวทนี่ เราเป็นไงบ้างครับ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีครับที่ได้ถ้าได้ชิงเร็วผมก็ดี ยินดีครับยินดีพร้อมจะชิงครับ
อือฮึ อืม สุดท้ายนี้ครับแฟนๆมวยก็ได้เห็นผลงานในไฟต์นี้ของเราไปแล้ว ก็เรียกว่าแมตช์ที่เด็ดที่ขาด สุดยอดเลย มีอะไรจะฝากขอบคุณฝากบอกแฟนๆทางบ้านหรือที่ติดตามเราอยู่บ้างครับ
ครับ ฝากขอบคุณที่ เอฟ ซี รุ่งราวีและคนทางบ้านอุบล หรือว่า โคราชครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมและทุกๆคนด้วยครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีกว่าเดิมครับ จะไปฟิตซ้อมแล้วก็ทำร่างกายให้เข้มแข็งกว่าเดิมครับ เพื่อจะ สู้ไปวันข้างหน้าครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้ววางแผนเอาเงินโบนัสไปทำอะไรครับ
วางแผน <laughs> ไม่
ลืมลืม
ก็เอาไปใช้นี่แหละครับ เอาไปให้พ่อให้แม่นะครับ
ลืมเลย
<laughs>
เฟกเฟก
ไม่มีหนี้แล้วนะ
ไม่ครับ
โอ